โอ้โห มา 9,585 เอาละครับก็จะขอหวัดดีด้วยละกันนะครับ มาอยู่ไอหมีคนเดิมอีกแล้ว เบื่อกันหรือยัง ถ้ายังไม่เบื่อดูกันก่อน ถ้าเบื่อแล้วก็ดูกันก่อน รอบนี้หมีมากับ Ultimate Striker ฟุตบอล ไป ไอหมีจะไปบอลโลกแล้ว มา รอบนี้พาทุนมา 999 นะครับ รอบนี้ มาเลยมาเลย ซื้อเบ็ดบาทโชว์ก็เลยเปิดเทอร์โบไปด้วย ปั๊บเดียว scatter 4 ตัว scatter มา 4 ตัวเลย เอาแล้วไหลกันก่อนนะ มา 15 หมุนด้วย ยังไงทุ่งมือไปก่อนเลย ไหลกันสวยๆบ้าง มือบัมมา ฮึบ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 หน้าเคไหล เคด้วยไหลรอบนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไงฮะ ไหลก่อน ไหลไหม ไม่ไหลเว้ยเฮ้ย หมา8 บาทเองว่ะ ไม้แรก ลุยต่อ ลุยก่อน ไม่รอแล้วนะ ยังไง หน้าเคไหลต่อ ไหลอีก โอ้โห วายมาสวย โอ้โห มาอีกนิดนึง ไหลอีกหน่อยนึง โอ้โห ถือว่ามาดีนะ ถือว่ามาดีอยู่ เป็นเล่นไปมาดีอยู่ โอ้โห 89 บาท อีก8หมุนให้ลุ้นดิ มีอีก8หมุนให้ลุ้นดิ ไปกันอีกนะ หน้าเจ หน้า10ดอกนี้ โอ้โห ว่ายังไงล่ะคนงาม โอ้โห โอ้คนงามสามเชย ยังไงดีครับเนี่ย โอ้โห เอาอีกหน่อย มาไง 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 ยังไง หน้าเคมาสวย โอ้โห มาแล้ว ไม้แรกมาเปิดได้สวยเลย โอ้โห ซื้อไป 75 มา 102 บาท เป็นไง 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 เราซื้อฟรีละ ฟรีมาดี งั้นร้องไหลนอกกัน งั้นเรามาร้องไหลนอกกัน โอ้โห ไหลนอกเบ็ด10ไปนะ 30 หมุนเปิดเทอร์โบด้วยป่ะ น้องวีดมา อุ้ยหน้าเคมา ยังไงจังหวะนี้จะไหลหรือเปล่า หน้าเจไหลต่อ โอ้โห มากันอีก scatter แม่งเอ้ย ไม่คงไม่เข้าเลย ปึ๊บปึ๊บ อ้าว รองเท้าไปก่อนนะ บึ้มบึ้ม โอ้โห ใจคอหนอใจคอหนอจะไม่บึ้มบ้ามให้หมีเลยเหรอ โอ้โห มาก่อน โอ้โหไหลต่อ โอ้โห มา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  เฮ้ยเฮ้ยยังไง ไหลไปโอ้โห จัดหนักจัดเต็มหรือเปล่าดอกนี้ไหลหน่อย โอ้โห มาแล้ว แล้วมันมาไงมันมา700กว่าไงดอกนี้โอ้โห โอ้โห ไหลหนักเสร็จเข้าฟรีต่อมาลุ้นกันว่าฟรีนี้จะแตกหรือไม่แตก เช็ดแค่โคตรเอา โคตรเอา โคตรเอา โอ้โหยังเอา เอาเฉยมาเฉยวะ เฮ้ย มาหน่อยเถอะอย่าฟรีจังตังไม่จ่ายได้เปล่าโอ้โหตัวหน้าเอไปก่อน โอ้โหกำลังมากำลังมา ดอกนี้กำลังไป ยังไง โอ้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 หน้าสิบไปก่อน เฮ้ยหน้าเคไม่มาถ้าหน้าเคมานะโคตรสุดอะคนดูบอกเลย เอาอีกไหลหน่อย ไหลไม่หน่อย โอ้โห เป็นไงธงมาอีกอะ โอ้โห อุ้ย KA J J ได้อุ้ย หน้า A มาต่อไหม โอ้โห ฟุตบอลก็ทองคำมา ไหลรัวด้วยโอ้โหไหลรัวอีกดิ โอ้โหหน้าคิวไปต่อ ขอ A ขอ A โอ้โหขอ A ได้ K ว่ะ เฮ้ยเอ้ยโอเคอยู่903 บาทรอบนี้ ไหลมาเรื่อยอ่ะมันไหลมาเรื่อยอ่ะ โอ้โห โอ้โห มาก่อนไหลก่อน หมีว่าเดี๋ยวหมีออินดีกว่ามั้งทุกคน แต่หมีว่าหมีออินดีกว่า อุ้ย ถุงมือลั่นเฉยโอ้โหหน้า10ไหลต่อ วายมาปะโอ้โหวายโอ้ยถุงมือมาวายสวยเชื่อมเจ เอ้ยมาว่ะเอ้ยขอหน้าเอแถวแรกได้ปะ นี่สวยเลยนะถ้าวายมาโอ้โหวายคู่ดอกนี้ แล้วมันไหลไงมันเอาสุดไง เป็นเล่นไป เป็นเล่นไป โอ้โหมาอีก ไหลอีก เคไหลต่อ นกหวีดไปด้วยโอ้โหสุดจัดเป็นไงโอ้โห ไหลนอกดอกนี้ โบ๊ะบะบึมบัมมา โอ้ยมันมารวดเดียวมันมาติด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 กันเลยว่ะ โอ้โหเอาจัด หมุนสุดท้ายฮะ ไหลต่อไหลก่อน ไหลอีก เฮ้ยเฮ้ย ซื้อฟรีดีกว่าไปออินดีกว่าไป โอ้ยขาดไปนิดเดียวขาดไปนิดเดียว ขอไหลนอก bet ยี่ดีกว่าขอไหลนอก bet ยี่หาทุนก่อน ไหลนอก bet ยี่หาทุนสักนิดก่อนดีกว่ามา กดจนกว่าจะได้3,750แล้วมาออินกัน ปล่อยรันสัก10หมุนไป อุ้ย เอ้ยเอาว่ะ มันมาแล้วว่ะ เอาแล้วเอาแล้วดอกนี้สวยดี รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ มาแล้วเราได้ออินแล้ว โอ้โหมาก่อนไหลก่อน เดี๋ยวเราไปออินเบ็ด50กันดีกว่ามา วัดเลยวัดเลย ดอกนี้มีวัดเลยเอาดี มามีวัดก่อนเลย50มา ออินเลยออินเลย ลุยเลย มา15หมุนด้วย เอาดีไหลต่อดี อุ้ยอุ้ยหน้าเคเปิดมา โอ้โห75 บาท โอ้แต่มันไหลดีไหลหนักนะเนี่ยถ้ามันไหลอ่ะ แล้วไงประเทศไทยใครแคร์ยังไงประเทศไทยใครก็ได้ อุ้ยมาอีกแล้ว อู้ไหลต่ออีกอ่ะ โอ้โหโดนใจไวโจอีก1,800แล้วดอกนี้ แล้วมันเอาจัด โอ้ย ไม่ได้ทำทรงนะมันเอาจริงอ่ะ โอ้ยไหลอีก และไหลยาว ไหลปุยลุยไป ไม้หน่อย มากันรัวๆ6,020 อ๊บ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 โอ้โหหน้าเคด้วยไหลก่อนนะงานนี้ เอไหลอีกอุ้ย มันไหลยาวไหลดีโอ้โห ออินดอกนี้ ไอ้หมีว่ามีสิทธิ์ลั่นหมื่นว่ะ ไอ้ขอหมื่นปลายๆได้ปะขอหมื่นปลายๆได้ปะ โอ้โหเงียบกิ๊บเลย ไม้สุดท้ายมาป่ะไม้สุดท้ายมาป่ะ นาเจมา อุ๊บโอ้โหวายไม่มา อุ้ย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 มันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วอ่ะ โอ้โห มา 9,585 โอเคสวยอยู่สวยอยู่ ว่าคลิปนี้มีจบเท่านี้ดีกว่า ไปดีกว่านะกำไรเยอะแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าคนดู